อืมสวัสดีครับนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่สีเสื้อใหม่
ครับสวัสดีครับ ครับผม
บ้านหลังใหม่เป็นไงบ้างครับ ประเดิมฟอร์ม
ก็อบอุ่นครับบ้านเพชรยินดีอบอุ่นมากครับ
โอ้บุญนะ โอ้วันนี้ชกร้อยสามสิบเจ็ดเลย
ครับปล่อยมาครับ
อ๋อ ปล่อยมา
ครับ
นี่ถ้าไม่บอกว่าปล่อยก็จะถามเลยกุหลาบดำก็เวทใกล้ๆเราเลย
ครับก็
เคยชนะมา คิดว่ามีโอกาสจะได้เจอเขาไหม
ผมอยากอยากเจอครับ อยากให้แฟนๆหายข้องใจครับ
อยากเจอใคร
อยากเจอกุหลาบดำเลยครับถ้าถ้าเป็นไปได้ครับ
อยากเจอกุหลาบดำ เอาแฟนมวยข้องใจอยู่แฟนนั้นอืมอืมเราก็อยากจะพิสูจน์ให้หายข้องใจไป
ครับ
อ่ะเส้นทางสายนี้ดีกว่าที่เรากลับเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้
ครับ
เห็นว่าพี่นัทวางโปรแกรมไฟต์ต่อไปแล้วนี่ วางยังยังยังไม่ทราบใช่ไหม
ยังไม่ทราบเลยครับ ครับ
วันนี้เป็นไงผลผลใจผลผลงานโดยรวมพอใจไหมน้อง
ก็มันยังอืดครับยังคิดได้แต่ทำไม่ได้ครับ
อืด อืมอืมอืมแต่ก็ถือว่ายังยังมีความรวดเร็วยังมีความแคล่วคล่องว่องไวอยู่
ครับ ก็ซ้อมมาดีครับ
อืมอืมซ้อมซ้อมนานแค่ไหนครับไฟต์นี้
ครับ ซ้อมมาประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
ครับแต่เลขเต็มที่สองอาทิตย์ครับ
มาเล่นอย่างพี่สองอาทิตย์เร่งขึ้นไหม
ก็เร่งขึ้นนะครับ แต่เวลาต่อยมันยังไม่เท่าที่เราคิดอะครับเพราะว่ามันยังมีความอืดอยู่
อืม อ่าอ่าอ่า
เพราะไม่ได้ต่อยนานครับ
นี่ขนาดยังยังไม่เข้าที่เข้าทางนะ
ครับยังไม่เข้าที่ทาง
สองปีหายไปไหนมาครับน้อง
ผมไปเรียนในสิบเพิ่งมาครับ
อ๋อไปเรียนในสิบตอนนี้ติดยศยังครับ
ติดแล้วครับ
อ่ะยศเต็มเต็มบ่อย
สิบโทนฤดลชัยวุฒิครับ
โอเค ปฏิบัติการอยู่ที่ไหนครับน้อง
อยู่ร้อยเอ็ดครับ อยู่ค่ายพลหกครับ
ร้อยเอ็ด โอเคครับยินดีด้วยนะครับแม่ได้ในสิบด้วยแล้วก็ยินดีกับชัยชนะวันนี้ด้วยอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ก็ฝากแฟนมวยติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะทำผลงานผมให้ดีขึ้นกว่านี้เรื่อยๆครับ รับรองว่าผมจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ขอบคุณมากครับ
นพเก้านี่ครับน้องชายนิคม เป็นไงน้องอื้อหือเห็นเห็นตัวเลขอาชีพแล้วแบบเสียดายแทนเนอะหมดยกสี่รวมเท่าไหร่ครับเจ็ดหรือแปดแสน
สู้ลูกเก่าไม่ได้ครับ เจ็ดแสนครับ
แปดแสนโอ้โหแปดแสนแต่ว่ามันไม่ไหวอะเนอะเป็นไงบ้างเกมเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
เขาจุกจิกครับเขา
จุกจิก
ได้ช่วงด้วยต่อยอย่าง
อืมไฟต์นี้แล้วการฟิตซ้อมเราเป็นไงบ้างน้อง
ก็ถือว่าซ้อมมาดีครับ
ซ้อมดี
เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาด้วย
เพิ่งกลับมา เขาก็เพิ่งกลับมาแต่ว่าเขาจุกจิกใช่ไหม
ใช่ ครับ
อืมอืมอืมโดยรวมนี่พอใจผลงานไหมน้อง
ยังครับยัง
ยังนะยังอีก
ยังไม่เข้าที่
อีกสักกี่ไฟต์ดี
ก็ต้องดูดูไปก่อน
อืมน้ำหนักนี้มันเยอะไปไหม
ถ้าพูดถึงมันก็เยอะไปครับ แต่ว่า
อืมอืมก็คงต้องดูไปเรื่อยๆนะยิ่งซ้อมยิ่งฟิตอาจจะลดลงมา
ครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยวันนี้ก็ผิดหวังกันไม่น้อยเลยที่เชียร์เรา
ครับผมก็ขอโทษด้วยครับ ว่ากันไฟใหม่ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม